ไปจับพ่อแม่ของเด็กทารกที่คลอดออกมาแล้วเด็กตาย
อา
นะทีแรกเนี่ยไม่ตายแต่ว่า
ครับ
แม่เนี่ยอ้างว่าเนี่ยนอนทับลูก
อา
แล้วก็ลูกตาย
ครับ
ตกใจไม่รู้ทำไงก็เลยเอาศพลูกเนี่ยไปใส่เตาเผาถ่านของชาวบ้าน
โอ้โฮ
นะฮะคือเผาอำพรางเลยเนี่ยชิน
อืม ครับ
นี่เขาไปเจอเนี่ยเป็นศพนี่นะฮะ เขาบอกเจอศพทารกถูกเผาอยู่ในเตาเผาถ่าน ที่บ้านหินฮาวหมู่ที่ 4 ตำบลโนนค้องอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะครับ เตาเผาถ่านเนี่ยอยู่กลางไร่อ้อยเจอศพเด็กทารกแรกเกิด อยู่ในสภาพเนี่ยนะถูกเผาอยู่ในหลุมของเตาถ่านโดยมีสายรกติดอยู่ นะฮะ ตอนที่ไปเจอเนี่ยคือวันที่ 17 สิงหาที่ผ่านมาแต่ว่าวันนี้เขาบอกว่าไปจับ
ครับ
นะพ่อแม่ของเด็กทารกดังกล่าวหลังจากที่ก่อเหตุก็พากันหลบหนีกลับภูมิลำเนาโดยเจ้าหน้าที่เนี่ยไปจับกุมพ่อนะฮะ พ่อเนี่ยอายุ 30 แล้วก็ผู้เป็นแม่เนี่ยอายุ 27 นะฮะ
อืม
ไปจับได้เนี่ยก็นำตัวมาสอบสวนที่สภ.บ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะครับ พันตำรวจเอกกรภพเนตรไทยสงฆ์ผู้กำกับสภ.บ้านฝางเปิดเผยบอกว่าจากการสอบสวนทราบว่าฝ่ายหญิง คลอดลูกชายช่วงบ่ายของวันที่ 15 สิงหาคมภายในห้องคอนโดแห่งหนึ่งในเขตตัวเมืองขอนแก่นตามลำพังขณะนั้นฝ่ายชายไปทำงาน แม่เด็กอ้างบอกว่าหลังคลอดตัวเองหน้ามืด เผลอนอนทับลูกจนกระทั่งลูกเนี่ยเสียชีวิต นี่นะฮะ มันก็น่าสงสัยตั้งแต่แบบ
ทับลูกแล้ว
คลอดอยู่ในห้องคนเดียวก่อน
เออไม่ยอมไปโรงพยาบาลแต่คลอดด้วยตัวเองเออ
คลอดเองเนี่ยนะ อยู่ในห้องนะฮะ
ครับ
แล้วก็หน้ามืดเผลอทับลูกจนตาย
อืม
นะครับ
อันนี้เอ๊ะสอง เออ
นี่นะครับ
ครับ
คือเหตุเกิดเนี่ยตั้งแต่ 15 สิงหาพอ 16 สิงหา ทั้งคู่เนี่ยสามีภรรยาคู่นี้ก็เอาร่างของเด็กทารกเนี่ยไปที่บ้านหินฮาว จากนั้นก็เอาศพลูกตัวเองเนี่ยไปเผาทำลายที่เตาเผาถ่านของชาวบ้าน โดยทั้งคู่อ้างว่ารู้จักกับเจ้าของที่ดินเมื่อหลายปีก่อนจึงรู้ว่าตรงนี้ มีเตาเผาถ่านอยู่นะฮะ ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยเอาศพลูกเนี่ยมาเผาตรงนี้ซะเลยเนี่ยนะฮะ ผลชันสูตรทางการแพทย์เบื้องต้นพบว่าเด็กมีบาดแผลกระแทกที่บริเวณศีรษะด้านหลังอย่างรุนแรง สันนิษฐานว่าเป็นการจับเด็กฟาดกับของแข็งและไม่พบร่องรอยการกดทับที่หน้าอก ขัดแย้งกับคำให้การของฝ่ายหญิงที่อ้างว่าตัวเองเนี่ยหลังคลอด หน้ามืดเผลอทับลูกจนตายเพราะฉะนั้นตำรวจจึงไม่ปักใจเชื่อในคำให้การดังกล่าว เนื่องจากผลการตรวจสอบพบว่า นะ คือ เด็กเนี่ยมีพฤติกรรมของทารกที่มีชีวิตหลังคลอดแล้วคือทารกหลังคลอดก็คือร้องไห้
ครับ
หิวนมก็กินนมนะฮะกินนมแล้วก็ขับถ่าย โดยตรวจพบขี้เถ้าในลำไส้ซึ่งแสดงให้เห็นถึงว่าระบบการย่อยอาหารของเด็กนั้นเริ่มทำงานแล้ว
อืม
นั่นหมายความว่า เด็กเนี่ยคลอดออกมาแล้วก็อยู่รอดเป็นทารกแล้ว
ครับ
มีชีวิตแล้วนะครับ
อืม
ไม่ใช่ว่าแบบ ยังไม่มีชีวิตนะฮะ
ครับ
คือหมายความว่าเด็กเนี่ยมีชีวิตเป็นสภาพบุคคลแล้วตามกฎหมายเขาว่าเนี่ย
อืม
ก็ถือเป็นบุคคลนะถือเป็นสภาพบุคคลละ
ครับ
ทั้งนี้ผู้ต้องหาทั้งสอง มีประวัติอาชญากรรมฮะฝ่ายชายเคยต้องโทษในคดีลักทรัพย์แล้วก็ยาเสพติด ส่วนฝ่ายหญิงผู้เป็นแม่เนี่ยก็เคยต้องโทษในคดีลักทรัพย์เพิ่งพ้นโทษมานะฮะพ้นโทษมาในหลายปีแล้วฝ่ายหญิงเนี่ยนะ
ครับ
อันนี้คือที่น่าตกใจก็คือไอ้ร่องรอยที่บริเวณศีรษะด้านหลังของเด็กเขาบอกว่าเป็นรอยกระแทก
ครับ อา
มันขัดแย้งกับคำให้การของแม่เด็ก
อืม
ที่อ้างบอกว่าเนี่ย
เผลอ
เผลอทับเด็ก
เออ
เผลอทับลูก
ครับ
นะฮะ แล้วเผลอทับลูกแล้วทำไมหลังศีรษะมันเหมือนมีรอยกระแทก
อา
เนี่ยนะฮะ
ครับ
เจตนาฆ่าหรือเปล่า
เออและตรงหน้าอกเนี่ยมันไม่มีรอยกดทับไง นะฮะ อืม
เด็กคลอดออกมาแล้วเจตนาฆ่าลูกตัวเองหรือเปล่า
ครับ
จับกระแทกตายแล้วศพมาเผาอำพรางหรือเปล่า
เออ
แต่ล่าสุดเนี่ยทางตำรวจได้แจ้งข้อหากับทั้งคู่เลยนะฮะ
ครับ
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นและร่วมกันปิดบังซ่อนเร้นอำพรางศพ
อืม
นำตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมอย่างละเอียดแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไป
ครับ
นี่นะครับ